ของหวาน น่ากิน อร่อย
นี่ก็อร่อยนะ เซเว่น Up ไม่มีน้ำตาล แต่อร่อย เปรี้ยวหวานลงตัว
อร่อยเว่ะ
เซอร์ไพรส์เลยมา เซเว่น Up ไม่มีน้ำตาล
ไม่ว่าจะสั้น
ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จะยาว
ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จะเอียงฮะ
ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ แว่นท็อปเจริญ ฉลอง เจ็ดสิบ ปี แว่นตาลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่แว่นท็อปเจริญ
อาชีพใหม่ของวัยเราคือ Full Time Traveler
ร่างกายคือกุญแจสำคัญ ต้องใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ ทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ เสริมด้วย Nestle Boost Optimum ที่มีสูตร สอง โปร ทั้งโปรตีนเวย์และโปรไบโอติก คลิกเลย Nestle Boost Optimum
อุ๊ย พี่เจมส์
หน้ามันระวังจะเป็นสิวง่ายนะคะ อ่ะ นี่โฟมล้างหน้าดรมนตรี เนื้อโฟมหนานุ่มฟู ล้างแล้วหน้าไม่เอี๊ยด ช่วยลดความมันป้องกันสิว
มีหน้าล่ะ หน้าพี่เจมส์ใสใส
โฟมล้างหน้าดรมนตรี ช่วยลดความมันป้องกันสิว
ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า รับข้อเสนอเดียวกับ Motor Show ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศถึง สอง เมษายนนี้
นมผงตราหมีมี แอล พี อาร์ โปรไบโอติก
เราทำได้ นมผงตราหมีมี แอล พี อาร์ โปรไบโอติก
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ หกพัน บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier
โค้กลุ้นซ่ากับ K-POP ลุ้นรางวัลใหญ่แพ็กเกจ K-POP ทัวร์และรางวัลอื่นรวมกว่า สามสิบห้า ล้านบาท เพียงซื้อโค้กแฟนตาสไปรท์ฝาเหลืองหรือโค้กกระป๋อง สแกน คิว อาร์ Code กรอกรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วง ลุ้นเลย วันนี้ถึง สิบห้า มิถุนายนนี้
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหนังศีรษะพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก เอส ยี่สิบหก Gold สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
เอส ยี่สิบหก Gold มี
นี่ถ้าไม่ใช้จริงไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ พอถึงอายุหนึ่งรู้ดีว่าอะไรเหมาะกับตัวเอง อย่าง Eucerin ทรี ดี Serum แล้วก็ Night Cream สูตรใหม่ ใช้แล้วรู้สึกเลยว่าผิวกระชับขึ้น ริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำดูลดลง เห็นผลใน สอง สัปดาห์ค่ะ
เดี๋ยวหยุด ก้าวเท้าซ้ายเข้ามาสิ ดวงดีแน่นอน โบราณเขาว่าขวาร้ายซ้ายดี ส่วนเสื้อต้องเลือกสีมงคล อ่ะ เอาไว้แก้เคล็ดและทำใจให้สบาย ปัดเป่าโชคร้ายออกไป
อืมทำขนาดเนี้ยเพราะช่วงนี้ Global House เขาแจกหนักเพียงซื้อสินค้าครบ เก้าร้อย บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นรถ ORA Good Cat และของรางวัลอื่นๆ รวม สิบสอง ล้านบาท ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Global House
เจ้าสัว หมูแท่งกรอบ โปรตีน snack จากเจ้าสัว ใหม่ สกอตคอร์ดี้พุงทลาย อร่อย แคลอรี่ต่ำ